สวัสดีครับผมบี้เดอะสกานะครับผมจากครั้งที่แล้วเราพาขุนแผนไปฉีดยาครับครั้งนี้ครับผมจะสอนขุนแผนครับให้มันเก่งขึ้นครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากมากครับคือสอนให้ขุนแผนเดินกับสายจูงครับผม การเดินกับสายจูงเนี่ยผมบอกได้เลยมันยากมากผมไม่รู้ว่าผมจะสอนได้หรือเปล่าวันนี้นะครับผมขุนแผนเดินกับสายจูงไหม ฮะกัดอย่างเดียวเลยแบบนี้ต้องเดินกับสายจูงนะขุนแผนอย่าดื้อนะถ้าทำได้ให้กินขนมโอเคไหม เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเดินได้หรือเปล่าหรือมันจะยากแค่ไหนครับผมอ่ะลองดูครับแต่สิ่งที่ต้องมีครับผม มีสายจูงครับแบบยืดได้ สายจูงแบบ นี่ครับความยาวมันสามารถเพิ่มลดได้ครับน้ำครับเผื่อขุนแผนหิวก็กินได้เลยนะครับนะหิวเลยแล้วก็ ผมมีขนมครับผม อย่าไปคว่ำน้ำเปียกนะเปียกเลย เปียกเลยขุนแผน คว่ำน้ำเปียกเลย จะไปไหน โอ้ย แล้วกินยังไงอ่ะคว่ำน้ำเราโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเลยครับผมก่อนอื่นผมต้องติดสายจูงเข้าไปที่คอของขุนแผนก่อนนะครับผม อ๋อนี่ครับ ที่คอขุนแผนมี สลักไว้ว่าขุนแผนด้วยนะครับดูที่ ขุนแผน นี่ครับโอเคได้แล้วครับต่อไปครับขุนแผนพร้อมไหมขุนแผน ขุนแผน เดิน เอา เดินเดิน แผนเดิน ต้องเดินดิขุนแผนไปหมาเก่งต้องเดินสายจูง โอเคเยี่ยม เดินไปเดินไป อ๋อ ตายแล้วขุนแผน ไปอีกรอบหนึ่ง เดินเดินเดิน โอ้ยตายแล้วขุนแผนเดินเถอะ โอเค เก่งมาก พักกินน้ำก่อนขุนแผน นะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวลองออกไปเดินข้างนอกไหม ลองออกไปเดินถนนขุนแผน โอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากเฮ้ยเดินได้แล้วขุนแผนเดินได้แล้ว ไม่น่าเชื่อครับผมขุนแผนอัจฉริยะมากครับผมเริ่มเดินได้แล้วครับแต่อาจจะแบบไม่เป็นทิศเป็นทางอาจจะเดินเป๋ๆหน่อยยังไม่เดินเป็นระเบียบครับแต่อย่างน้อยก็เดินตามซึ่งตอนแรกฉุดกระชากลากถู เอาตูดไถนะแต่ขุนแผนเดินแล้วครับผมสุดยอดมากเลยครับผมขุนแผน สุดยอดมากเลยเก่งมากเลยครับผมเก่งมาก
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอเคครับผมก็จบไปครับกับการสอนขุนแผนเดินกับสายจูงนะครับผมถ้าชอบใจกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตาม IG ขุนแผนนะครับขุนแผนคอกี้นะครับผมแล้วก็ Facebook ขุนแผนคอกี้นะครับก็จะอัปเดตชีวิตประจำวันของขุนแผนนะครับแล้วก็ผมก็จะทำคลิปนะครับสอนขุนแผนให้ขุนแผนเป็นหมาฉลาดนะครับผมสำหรับใครที่เลี้ยงหมาก็ลองดูว่าเทคนิคไหนสามารถเอาไปใช้ได้หรือใครมีอะไรแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกด Subscribe ให้ขุนแผนนะครับช่องนี้นะครับบี้เดอะสกาครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายขุนแผน นั่ง นั่ง นั่งหมอบ หมอบ เก่งมาก เข้ามา เข้ามา เยี่ยม